สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการ์ดยูกิอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Structure Deck Cyber Style Successor นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Structure Deck ในธีมของ Cyber Dragon กับ Cyber Dark Dragon นะครับผม ซึ่งผมว่าอาร์ตมันสวยมากๆเลยนะครับผมกับธีม Cyber Dragon นะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกชอบธีมนี้ด้วยนะครับผมก็เลยนำมารีวิวกันให้ดูนะครับ โอเค หน้ากล่องก็จะเป็นรูป Cyber Dark End Dragon นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ละเอียดตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นล็อต เจ เอ นะ ซึ่งนำเข้าโดยบริษัท Kit and Kit จำกัดนะครับ เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับผม โอเค ไปแกะเลยครับ นี่ ก็จะมี deck กับ Playmat แล้วก็คู่มือใน Playmat นะครับ เหมือน Structure Deck ทั่วๆไปที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันข้างในเลย โอเคครับ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นมี deck หนึ่ง deck นะครับผม ก็เป็น deck ธีม Cyber Dragon กับ Cyber Dark Dragon นะครับ อันนี้จะเป็นซองซีลแบบคลุมทั้งการ์ดเลยนะครับ ซึ่งที่เราเคยรีวิว เอส ดี เนี่ย หรือว่า Structure Deck เนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนเข็มขัดคาดนะครับผม รู้สึกไม่อยากแกะเลยนะครับ มันสวยจริงๆ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Playmat นะครับ แล้วก็จะมีซองสุ่มมาให้หนึ่งซองนะครับ เป็นซองของธีม Cyber Dragon กับ Cyber Dark Dragon กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Playmat กันนะครับ ว่าเป็นเป็นแบบไหนนะครับ ตัว Playmat นะครับ ก็จะเหมือนบอกวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับ วิธี combo เจ้า deck นี้นะครับ ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับผม แต่ว่าเวลาดูเขาแข่งกันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ โอเค ละลวดลายของมันก็จะเป็นลายตามหน้ากล่องเลยนะครับผม ก็จะเป็น Cyber Dark End Dragon นะครับผม โอเค สวยงามทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ ต่อไปเราก็จะแกะเด็กกันก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะมีตัวนี้ครับ แล้วก็ลอกออกได้เลยนะครับ เพื่อสะดวกในการแกะมาก อืม ก็สวยมากเลยทีเดียวนะครับผม มาใบแรกก็เป็น Super Rare นะครับ เป็นธีม Cyber Dark Dragon นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละใบแล้วก็ดูตามเลยนะครับ โอเค จะเป็นการ์ดเวทต่อเนื่องนะครับ support ของทีม Cyber Dragon นะครับ เป็นสองใบแรกเป็น Super Rare นะครับผม หรือ Super Rare นั่นเอง ก็โอ้โห ผมว่า ฟอยล์เดี๋ยวนี้มันทำสวยมากนะครับ เอ่อ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า SD สี่สิบเอ็ด เนี่ย หรือว่า Structure Deck Cyber Style Successor เนี่ยนะครับ มันออกมาหลายเดือนแล้วเนาะ ผมก็เพิ่งเอามารีวิวให้ดูนะครับ ออกมาตั้งแต่เดือนประมาณเดือนพฤษภาได้นะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเค สองใบก็เป็น Super Rare นะครับ แล้วก็ Parallel Rare ของเจ้า Structure Deck Deck นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบเฉียงไปเฉียงมาเหมือนข้าวหลามตัดนะครับผม โอเค ดูทีละตัวเลยนะครับ นี่จะเป็นเวท support ต่างๆของเอ่อเจ้า Cyber Dragon หรือ Cyber Dark Dragon นะครับ เป็นเวทความเร็วสูงนะครับ ก็ Parallel สวยมากนะครับผม การ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับ art อย่างสวยเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็นระดับแบบ Common นะครับ หรือ Normal นะครับ เป็นตัวนี้เป็น Cyber Dragon นะครับ ผมจำได้ครับ ก็จะเป็น Cyber Dragon นะครับ ตัวต่างๆนะ ผมก็รู้จักไม่หมดทุกตัวนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็น Phoenix นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตระกูล Dark นะครับ Cyber Dark แล้วนะครับ สังเกตจะเป็นธาตุมืดนะครับตรงนี้ โอ้ อืม นี่เป็น monster ที่ support ของ deck นะครับ โอ้ สวยมาก เท่มากครับธีมมัน เป็นมังกรเครื่องจักรนะครับผม โอ้ ตัวนี้เป็นมอนเอฟเฟกต์นะครับผม เอ่อ จ่าย life point สามพัน นะครับ แล้วก็นำ Extra Deck ลงสุสานนะครับผม ซึ่งมันจะไปต่อ combo ได้มากเลยนะครับ กับ deck นี้นะครับ อืม เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ support ต่างๆ อืม การ์ดเวทความเร็วสูงนะครับผม เท่มาก นี่ จะไปเป็น support นะครับ อันนี้เป็นเวทสนามหรือเวท field นะครับ นี่เวทต่อเนื่องนะครับ เป็นเกี่ยวกับฟิวชั่นนะครับ deck นี้จะเน้นฟิวชั่นเป็นหลักนะครับ อืม ก็เป็นเกี่ยวกับการฟิวชั่นทั้งนั้นเลยนะครับผม ปลด limiter นะครับ เป็นเวทความเร็วสูงที่ ประมาณว่าจะเพิ่มพลังโจมตีครับ เป็นเท่าตัวนะครับ แล้วก็ จบ turn ก็จะโดนทำลายไปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเป็นกับดักแล้วนะครับผม โอ้สวยมากเลยชอบ art มันนะครับ ไม่รู้ว่า เล่น combo เป็นไงครับ เพราะว่าผมสะสมอย่างเดียวจริงๆ แต่ art นี่สวยมากนะครับ art แต่ละ ไม่ว่าจะเป็น monster หรือเวทมนต์กับดักผมชอบมากเลยนะครับ โอ้ Living Dead นะครับผม อ้าว ไปหลังๆนี้จะมี Parallel Rare ออกมาด้วยนะครับ เป็น Cyber End Dragon นะครับ อันนี้จำจำได้อยู่ครับ ก็ยังคงเป็น Parallel โอ้โห อันนี้ สุดยอดนะครับการนี้ สวยมากเลย อืม สุดท้ายก็จะเป็น เกี่ยวกับ Cyber Dark นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด เจ้าซองนี้กันเลยนะครับผม เป็นซองสุ่มที่ให้มาหนึ่งซองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ตัดส่วนท้ายนี้ก่อนนะครับ ชึบ โอ้ ใบแรกก็เป็น Secret Rare เลยนะครับผม โอ้สวยจริงๆครับ สวยมาก ตัวนี้ครับ Cyber Dark End Dragon นะครับผม ฟิวชั่นของ Cyber Dark Dragon กับ Cyber End Dragon นะครับ ไป โอ้อันนี้ Cyber Dark Dragon นะครับ เป็นระดับ Super Rare นะครับ หรือ Super Rare นะครับผม ไปต่อไป เป็นเวทนะครับ อันนี้เป็น Super Rare เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Cybernetic Horizon นะครับ สวยจริงๆ อ้าวใบนี้นะครับผม Power Bond นะครับผม จุ๊บ อืม และใบนี้ก็เป็นเวทมนต์ระดับ Super Rare นะครับ เป็น Overlord Fusion นะครับ ก็สวยมากครับผม โอเค หมดแล้วเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ในซองก็จะได้เป็น การ์ดฟอยล์ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าใบแรกที่ได้เป็น Secret Rare นะครับ ก็เป็น Super Rare หมดเลยนะครับผม โอ้ก็ได้ฟอยล์เยอะอยู่นะ คุ้มนะผมว่า สำหรับคนที่ชอบ ธีมนี้แล้วก็ ผมว่าสวยมากเลย ผมชอบมากเลยครับ อืม ก็เป็น Parallel Rare แล้วก็เป็นเป็น Common แล้วก็ เป็น parallel ตบหลังนะครับ ก็จะเป็นธีม Cyber Dragon กับ Cyber Dark Dragon นะครับผม โอเค ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับกับการรีวิวเจ้า Structure Deck นะครับ Cyber Style Successor นะครับ หรือเป็น SD สี่สิบเอ็ด นะนั่นเองนะครับผม ก็ ในคลิปต่อๆไปผมจะมารีวิวอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับ รอดพ้นจากวิกฤตโรคระบาดในช่วงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย